แป้งอย่างแรกใส่ไข่หนึ่งฟองแล้วก็ เอาแป้งกรอบใส่ไม่ต้องให้มันข้นมากแล้วเราก็ใส่น้ำดูหน่อยๆแล้วก็ผสมให้มันเหลวๆหน่อยแบบเนี้ยครับ
ครับ แบบนี้ครับ อ่ะ แล้วหน้าที่ อ่ะ ดีคุ้นทำอะไร
คนไข่ก็ ทุบขนมปัง
คนไข่ เป็ดไม่ต้องไข่ ไก่ไม่ต้องไข่
คนไก่ คน
ไข่คนไก่เป็นเลย
เป็ดไม่ต้องไก่ คนไม่ต้อง
รอรับประทานนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
กัน
ย่างให้ที่กาไก่อ่ะ
พี่ชีเป็นคนผสมจากคลุกเคล้าในแป้งเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาคลุกกับเกล็ดขนมปังโดยพี่ดีคุ้น คุณ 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 นี่
ค่อยๆลูกค่อยๆใจเย็นไม่ใช่
แบบนี้นะคะที่แผนกทอด ทอด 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 ทอด
เดี๋ยวเขาหมายเหมือนเดิม
นี่
ฉันยังไม่ได้บอกเลยช่วย
ไหม้แล้วไหม้แล้วแบบนี้ นี่ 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 ร้อนนะคะ
ฮ้อนนะ
ร้อน ร้อนไหม
เอ๊ะฮ้อน
คนกินก็รีบไป
ฮ้อนเดี๋ยวก่อน
ไปไหมคะ ให้เขาวุ่นวายกันไป เรากินอร่อย เอาลองใส่ปากเร็ว อ้ำ
เอาอย่างนี้เหรอ